ท่านสาธุชนทั้งหลาย สำหรับวันนี้ ก็มาปรารภกับบรรดาท่านพุทธบริษัทถึงบารมีที่สี่ ความจริงเรื่องบารมีนี้อาตมาจะไม่พูดเป็นตอนถึงสิบตอน ก็เสียเวลาเปล่า เพราะอะไรก็เพราะว่าบารมีแต่ละบารมี เมื่อปฏิบัติแล้วก็ควบกันอยู่เสมอไปก็สร้างความเข้าใจให้เกิดแก่บรรดาท่านพุทธบริษัทอยู่แล้ว ในยามนี้เป็นยามเช้ามืด อย่าลืม ว่าพระโยคาวาจรทั้งหลาย จงอย่าทำตนเป็นคนนอนตื่นสายเช้ามืดไม่ตื่น หากว่าท่านไม่ตื่นเช้ามืดหรือเช้ามืดก็ตื่นขึ้นมาแล้วไม่ทำกิจสมควรกับสมณวิสัย ก็เห็นจะตอบแก่ท่านได้ว่าท่านไม่ใช่สาวกขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา แล้วก็จะเป็นสาวกของใครก็เป็นเรื่องของท่าน ที่ท่านคิดว่าท่านเป็นพระโสดาบันไม่ได้พูดเรื่องพระโสดาบันมาแล้วก็รู้สึกว่าจะยากเกินไปสำหรับบางท่าน แต่หากว่าท่านมีบารมีทั้งสิบประการครบถ้วนเต็มบริบูรณ์ถึงปรมัตถบารมี เรื่องพระโสดาบันท่านก็จะเห็นว่าเล็กเกินไป ไม่ใช่วิสัยของบรรดาท่านทั้งหลายคิดคิดจะคิดว่ายาก วันนี้เรามาพูดกันถึงปัญญาบารมีคือบารมีที่สี่ ดีไม่ดีก็อาจจะยกเลิกกันไปเสียเลยเรื่องบารมี ทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่า ถ้าถึงปัญญาบารมีแล้วก็ควรจะจบกันได้ เพราะปัญญาบารมีนี่เป็นปัญญาครอบจักรวาล ถ้าเรามีปัญญาเสียอันเดียวบรรดาท่านพุทธบริษัทอย่างอื่นใดทั้งหมดไม่ต้องมีก็ได้ เพราะว่าปัญญานี้เหมือนกับรอยเท้าช้าง รอยเท้าสัตว์ทั้งหลายที่ในป่าจะเหยียบลงไปก็เล็กกว่ารอยเท้าช้างทั้งหมด ฉะนั้นในมรรคแปดองค์สมเด็จพระบรมสุคตจึงเอา สัมมาทิฏฐิคือตัวปัญญาเป็นที่ตั้งอยู่ตัวหน้า ในการที่เราจะรักษาศีลได้จะมีสมาธิได้จะให้ทานได้จะทรงเนกขัมมะบารมีวิริยะบารมีขันติบารมี สัจจะบารมีอธิษฐานบารมีเมตตารุเบกขาบารมีทั้งหมด ก็อยู่ที่ตัวปัญญาตัวเดียว เพราะอาศัยที่เรามีปัญญาเท่านั้นเราจึงทรงได้ถ้าเราไม่มีปัญญาเราก็ทรงไม่ได้ ฉะนั้นเรื่องบารมีเราจบกันตรงนี้ดีไหม จะได้ไม่ยืดยาดเกินไป จบหรือไม่จบดูเวลาก่อนบรรดาท่านพุทธบริษัท ปัญญาตัวนี้ ก็ต้องจัดว่าเป็นปัญญาตัวสำคัญ แยกไว้เป็นสองปัญญาด้วยกันคือปัญญาที่เป็นโลกีกับปัญญาที่เป็นโลกุตระ ปัญญาที่เป็นโลกีก็รู้เรียกว่ารู้จักตัวรอดเป็นยอดดี ในเรื่องการทำมาหากินอาตมาจะไม่พูด จะพูดแต่เฉพาะปฏิบัติเพื่อเอาตัวรอดจากอบายภูมิก่อน นี่คนที่เขามีปัญญาจริงๆเขาก็จะมองเห็นว่าการให้ทานเป็นของดี และการให้ทานเนี่ยเป็นการผูกมิตร ดึงกำลังจิตของคนให้เข้ามาเป็นมิตรเป็นเพื่อนกัน ดีกว่าการทำลาย คนที่ให้ทานไว้เสมอนี่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ไปที่ไหนย่อมเป็นที่รักของบุคคลผู้ให้ทาน เว้นไว้แต่คนที่มีสันดานเยี่ยงเทวทัตเท่านั้น ก็มีอยู่ในโลกนี้ไม่น้อยเหมือนกัน ถ้าเป็นอย่างนั้นคนประเภทนี้มีแต่ความอกตัญญูไม่รู้คุณคน เราก็ต้องใช้ปัญญาหลีกเลี่ยงเสียถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ธรรมดาเราจะยกยอดขึ้นมาว่านี่เป็นกฎของกรรมเพราะเราโง่เกิดมาในโลก เพราะคำว่าโลกแปลว่ามีอันที่จะต้องชิบหายไป ไม่มีอะไรเป็นการทรงตัวเอาแน่นอนกันไม่ได้ จากนี้คนที่มีปัญญาจริงๆจึงได้คิดว่าการให้ทานเป็นการสงเคราะห์ เขาจะรู้คุณเราหรือไม่รู้คุณก็ช่างเรามีความสบายใจเพราะการให้ทานก็แล้วกัน อย่างนี้เรียกว่าปัญญาเอาตัวรอด เรียกว่ารู้ตัวรอดเป็นยอดดี นี่คนที่มีปัญญาก็ทราบโดยว่าศีลเป็นของดี เพราะปกติเรามีความต้องการความสุขในด้านไหน ก็ด้านที่เรียกว่าไม่ต้องการให้ใครเข้ามาทำร้ายเรามาลักมาขโมยยื้อแย่งทรัพย์สมบัติของเรา มายื้อแย่งความรักเรามาโกหกมดเท็จเราและเราไม่ต้องการความเป็นบ้า ถ้าเราทรงศีลไว้เราก็จะพ้นจากเหตุทั้งหมดทั้งหลายเหล่านี้หรือคนทั้งหมดรักษาได้ทุกคนก็จะมีความสุข และยิ่งไปกว่านั้นตัวปัญญาก็มองเห็นว่าถ้าเราทรงศีลบริสุทธิ์แล้วอบายภูมิเราไม่ไปตายเรามีความสุข นี่เรียกว่าปัญญาขั้นรักษาตัวรอดเป็นยอดดี มาในเนคขมะบารมีคือการระงับนิวรณ์ห้ายังไม่ตัด ทั้งนี้ก็เพราะว่าเพื่อทำจิตใจของเราให้มีความสุขทำอารมณ์จิตให้เยือกเย็น เมื่อจิตมีความสุขจิตมีเยือกเย็นก็เป็นที่พอใจของเราคนมีปัญญาจึงจะทรงเนกขมะบารมีได้ เห็นว่าเนกขมะบารมีเป็นของดี ส่วนวิริยะบารมีปัญญาก็มองเห็น ว่าจิตใจของเรามันทรามอยู่เป็นปกติเราก็ต้องฝืนอารมณ์ข่มจิต ใช้ความภาคเพียรที่จิตมันจะไหลลงต่ำแล้วก็ดันขึ้นมาสูง จิตจะลงไปหาความชั่วเราก็พยายามดันเข้าหาความดีต้องมีความเพียร นี่มีปัญญาแค่ตัวเดียวปัญญาเห็นว่าความเพียรในการที่กั้นจิตไม่ให้ไปสู่ความชั่วให้ทรงตัวไว้ในความดีเป็นของดี จึงทรงวิริยะบารมีไว้เป็นปกติใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณากรรมที่เราทำทำด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมมันก็เหมือนกัน ใช้ปัญญาพิจารณาก่อนแล้วจึงทำว่ามันดีหรือมันชั่ว นี่มีปัญญาตัวเดียวมันก็พอแล้วนี่บรรดาท่านพุทธบริษัท เขาเรียกว่าบารมีครอบจักรวาล สำหรับด้านขันติความอดทนต่ออารมณ์ที่เราไม่พอใจ จะเป็นความทุกข์ความกระทบกระเทือนเกิดทางกายและทางใจก็ช่าง เราทรงขันติความอดทนไว้เพราะเราเชื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าถ้าเราอดทนเข้าไว้ไม่ปล่อยให้จิตใจมันไหลไปสู่ความชั่ว ไม่มัวเมาในขันธ์ห้ามากเกินไปองค์สมเด็จพระจอมไตรกล่าวว่าท่านผู้นั้นมีสุขทั้งในชาติปัจจุบันและสัมปรายภพ ปัญญาก็จะมองเห็นได้ชัด ถ้าเขาด่าเรามาเราก็ด่าเข้าไปเรื่องการด่ามันก็ไม่จบ ถ้าเขาด่าเรามาเรานิ่งเสียการด่ามันก็จบเพราะคนด่ามันเหนื่อยไปเอง นี่ยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆ ไม่มีปัญญาแล้วด้านสัจจะบารมีก็ครบถ้วนเต็มกำลังใจ เพราะอะไรเพราะเราเป็นคนฉลาดใช้ปัญญาพิจารณาดูแล้วว่าสิ่งใดมันดีสิ่งใดมันชั่ว อะไรก็ตามเป็นเหตุของความชั่วเราตั้งใจไว้แล้วมีสัจจะ เราจะทรงความจริงไม่ว่าความชั่วเราจะไม่ทำให้มายุ่งกับใจของเรา นี่คนปัญญาก็ใช้ปัญญาพิจารณาว่าอะไรมันเป็นจุดหมายของความชั่วหรือความดี เมื่อเห็นว่าสิ่งนี้เป็นของดีแน่แล้วก็ตั้งใจตั้งสัจจะไว้ว่าเราจะไม่ยอมละความดีตัวนี้เป็นสัจธรรม จะทรงทานทรงศีลทรงเนกขัมมะเข้าไว้มันเป็นผลของความสุข แล้วก็มีความจริงไว้เฉพาะเท่านี้เท่านั้น เนี่ยสายปัญญาเท่านั้นเป็นตัวเป็นตัวควบคุม แล้วมาอธิษฐานบารมีเราตั้งใจเข้าไว้แล้วนี้ว่าเราจะไม่ยอมทำจิตใจของเราให้ไปสู่สู่ความชั่ว เราจะไม่ยอมให้จิตของเราเคลื่อนคลาดเคลื่อนไปจากจากหลักของจิตที่เราปักเขาไว้ เราปักไว้ตรงไหนเราปักไว้ว่าหนึ่งเราจะเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ เราจะให้ทานเป็นปกติเราจะมีเมตตาอยู่เสมอ เราจะไม่มัวเมาหรือไม่ยอมเป็นทาสของนิวรณ์ทั้งห้าประการในด้านเนกขัมมบารมี อารมณ์ตัวนี้ปักไว้ตรงไม่ยอมขยับเขยื้อนเหมือนกับหลักที่ปักแน่นแล้ว อย่างนี้ก็ชื่อว่าเราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วแต่ต้องอาศัยปัญญาเข้าควบคุม นี่สิ่งทั้งหลายเหล่านี้จะมีได้ก็เพราะอาศัยปัญญาเข้าคุม มาตัวเมตตาบรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าว่าเราขาดปัญญาเสียตัวเดียวเมตตาก็ทรงอยู่ไม่ได้ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าการที่เราเมตตาในเขาแต่บางที ว่าหลายหลายคราวอาจจะมีเป็นจำนวนมากที่เรากลายไปพบกับคนอกตัญญูที่ไม่รู้คุณคน ไม่รู้ว่าอะไรมันเป็นปัจจัยของความดีหรือความชั่ว เมตตาเขาแล้วเขากลับอกตัญญูสนองตอบด้วยความโหดร้าย แต่ถ้าว่าอาศัยคนที่มีปัญญาเท่านั้นบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายจะถือว่านี่มันเป็นโลกธรรมดา นินทาไปสังสาความสุขความทุกข์มันเป็นเรื่องธรรมดาของชาวโลก ที่เราต้องมาเกิดมากระทบกระทั่งพบกับคนที่หาความดีไม่ได้ ไม่รู้จักคุณคน ทำความดีมองไม่เห็นความดีก็เพราะอาศัยเราโง่ คนที่มีปัญญาเขาไม่โทษคนอื่นเขาโทษตัวเอง ว่าเพราะอาศัยเราโง่มาในชาติก่อนในกาลก่อนเราไม่ทรงความดีเข้าไว้เราไม่แสวงหาความฉลาด เราจึงได้ตกมาเป็นทาสของกิเลสตัณหาอุปาทานและกุศลกรรมต้องกลับมาเกิดใหม่ นี่คนที่มีปัญญาเขาคิดอย่างนี้แทนที่จะไปเจ็บใจคนที่สร้างความไม่ดีเป็นอกตัญญูไม่รู้คุณคน มีจิตประกอบไปด้วยอกุศลแทนที่เขาจะคิดอย่างนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทเขาไม่คิด คนที่มีปัญญานะไม่คิดอย่างนั้นมาโทษตัวเองว่าเราเป็นโง่เกินไป ถ้าเราฉลาดเชื่อคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรเราไปนิพพานเสร็จแล้วมันจะมีอะไรละบรรดาท่านพุทธบริษัท มันก็ไม่มีอะไรอีกสำหรับด้านอุเบกขาบารมี นี่ใช้ปัญญาก็ควบคุมคุมจิตใจของเรานี้เฉยเข้าไว้อะไรที่มันเกิดขึ้นผิดธรรมผิดวินัย และเป็นไปเพื่อความทุกข์จิตใจจะหาความสุขไม่ได้ถ้าเราไปเกาะ เราก็ใช้ปัญญามาเป็นเครื่องพิจารณาว่าแล้วนี่ว่าเราอยู่ในโลก ถ้าเราหมุนไปตามนั้นเราไม่วางเฉยเสียไม่ทรงตัวเฉยเข้าไว้จิตใจก็จะประกอบไปด้วยอกุศล การที่เราต้องการปฏิบัติตามกระแสพระสัทธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระทศพล ต้องการเป็นพระโสดาสกิทาคานาคารหันต์มันจะเป็นได้ยังไง ในเมื่อมีอะไรที่ไม่ชอบใจไม่ถูกใจก็ถือว่าช่างเถอะตามเดิม วางเฉยเข้าไว้ นี่ปัญญาที่ฉันใช้แบบนี้ท่านบรรดาท่านพุทธบริษัทไหนเป็นปัญญาที่ได้รู้จักรักษาตัวรอดเป็นยอดดีเท่านั้น ยังไม่พ้นอำนาจกิเลสตัณหาอุปาทานและกุศลกรรม ตอนนี้เรามาใช้ปัญญาเบื้องสูงกันเอาเป็นตัวจบพูดกันง่ายๆนี่จบบารมีกันซะเลยก็ดี จะได้ไม่พูดกันเลอะเทอะไป มาจบบารมีกันเส้นเลยปัญญาใช้ทานบารมีเราใช้ในด้านไหน การที่เราจะให้ทานบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายถ้าเรามีปัญญาปัญญาของเราเต็ม แล้วก็คิดอย่างเดียวไม่ใช่ว่าเราจะสงเคราะห์คนอื่น การให้ทานเราสงเคราะห์ตัวเราเอง สงเคราะห์ตรงไหนและบรรดาท่านพุทธบริษัทสงเคราะห์ตรงที่เราให้ทานเราตัดโลภะความโลภ เมื่อความโลภมันเป็นรากเหง้าของกิเลสถ้าเราเป็นทาสของความโลภเราก็ต้องเกิดมามีความทุกข์ นี่ให้ไปแล้วคนเขาจะรู้คุณเราหรือไม่รู้คุณช่างเขา เขาจะเห็นว่าเราดีหรือเราชั่วไม่สำคัญ เราให้เพื่อทำลายความชั่วที่มันจมอยู่ในสันดานของเราให้มันหมดไปคือความโลภหรือว่ามัจฉริยะความตระหนี่แน่นเหนียว เมื่อความโลภไม่มีสักตัวเดียวความเบาใจมันก็เกิดลอยตัวได้แล้วบรรดาท่านพุทธบริษัท เราเป็นคนใกล้พระนิพพานเต็มที นี่ปัญญาเขาใช้กันอย่างนี้ นี่ตอนที่เรามารักษาศีลรักษาเพื่ออะไรกัน การรักษาศีลนั้นมันเป็นพื้นฐานที่เราจะให้เราเข้าถึงซึ่งพระนิพพาน เพราะเป็นบันไดขั้นที่สองที่เรานำมาเป็นการระงับ โทสะกับอะไรพยาบาท นี่ทำลายอารมณ์ชั่วความวุ่นวายของใจความเร่าร้อนของใจความโหดร้ายของใจ นี่การรักษาศีลนี่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเราไม่รักษาเพื่อความโลภเพื่อให้ใครเข้ามาบูชา ไม่ต้องการให้คนเข้ามาบูชาไม่ต้องการให้เขาเข้ามาสรรเสริญใครเขาจะบูชาใครจะสรรเสริญเราหรือไม่ไม่สำคัญ เรารักษาศีลนี้นั้นเราต้องการอย่างเดียวคือแงะรากฐานของโลภะให้พินาศไป เรายังขุดรากไม่ได้ก็ไม่เป็นไรตัดต้นโค่นต้นลงมาเสียได้มันเหลือแต่ต่อ ต่อไปก็ใช้ปัญญาพิจารณาในด้านวิปัสสนาญาณละขันธ์ห้าเสียให้หมด เป็นอันว่าไอ้ตัวแห่งความโลภความโกรธมันก็จะสิ้นรากสิ้นเง่าสิ้นโคนมันไป นี่ใช้ปัญญาตัวนี้เข้ามาพิจารณาเรื่องการรักษาศีลต้องคุมศีลให้บริสุทธิ์คือไม่ทำเองไม่ให้คนอื่นเขาทำลายไม่ยินดีเมื่อทำลายแล้วเมื่อคนอื่นเขาทำลายแล้ว นี่ใช้ปัญญาพิจารณาตัวเดียว มาตอนเนกขัมมบารมีตอนถือบทเป็นตัวตัดฉาก ตอนนี้มีอะไรกามฉันทะเราระงับไปได้อำนาจอสุภกรรมฐานกับกายคตานุสติ กดคอมันเข้าไว้แล้วก็ห้ามหันมันด้วยอำนาจของปัญญา พิจารณาว่ากามคุณห้ามีกายเป็นตัวนำเราพอใจในกายแล้วพิจารณาดูในกายว่ามันสกปรกแล้วเอามันไว้ทำไม นอกจากจะสกปรกแล้วมันยังทำลายจิตใจของเราด้วยแล้วมันก็ไม่ช่วยให้เรามีความสุขเป็นปัจจัยให้เกิดความทุกข์โยนทิ้งมันไปเสียเลย ขึ้นชื่อว่าร่างกายที่ประกอบไปด้วยขันธ์ห้าแบบนี้จะไม่มีสำหรับเราต่อไปเลิกคบกันไปเลิกติดใจในกายไม่ว่ากายของใครทั้งหมด นี่เนกขมะบารมีที่เขาใช้กันด้วยอำนาจของปัญญาเขาใช้ตัวนี้ นี่มันเป็นของไม่ยาก ทำใจให้มันเต็มคำว่าเต็มแต่อย่าให้มันบกพร่องอย่าจิตอื่นมันเข้ามายุ่งอารมณ์อื่นมันเข้ามายุ่ง ทำอารมณ์ให้มันเต็มให้มันเป็นปกติคิดอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาการเป็นอรหันต์เป็นของไม่ยาก ตอนนี้ตัวปัญญาไม่ต้องมาพูดกันมันไล่เบี้ยอย่างอื่นกันต่อไป เอาปัญญาเข้าไปใช้ในวิริยะความเพียรอีก ตอนนี้เพียรตรงไหนเทียนตัดสังโยคสิบประการให้พินาศไป ใช้สกายทิฏฐิตัวเดียวเข้าประหัตประหาร พิจารณาว่าถ้าภาพร่างกายนี้มันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา ในเมื่อมันไม่เป็นเราไม่เป็นของเราที่อย่างเดียวแล้วสิ่งอื่นทั้งหลายในโลกมีอะไรเป็นของเราอีก นี่ต้องใช้ความเพียรวิริยะเอาปัญญาเข้ามาจับใช้ความเพียรให้มีประโยชน์ อย่าเอาความเพียรไปประกอบสิ่งที่เป็นโทษเข้ามายุ่งไม่เอา นี่ปัญญาตัวนี้เป็นปัญญาที่เป็นปรมัตถบารมี จับความเพียรตัวนี้เข้ามายึดสังโยชน์เป็นสำคัญทำลายให้พินาศไป โยนร่างกายคือขันธ์ห้าทิ้งเส้นได้แล้วอย่างอื่นไม่เหลือบรรดาท่านพุทธบริษัทหาความเหลือไม่ได้ความเป็นอรหันต์ปรากฏกันตอนนี้ อย่าไปคุยกันทำไมเรื่องพระโสดาบัน มันเป็นของง่ายๆของเล็กๆของเด็กๆนี่ ง่ายเกินไป นี่ถ้าเราใช้ปัญญาในด้านขันติบารมีความอดทนอดใจ เขาก็อดทนก็ไว้ว่าอารมณ์อันใดที่มันเป็นอุปกิเลส กิเลสเล็กก็ดีกิเลสใหญ่ก็ดีเรื่องความไม่มีที่มันจะเข้ามายับยั้งมันด้วยอำนาจขันติบารมี วิริยะบารมีหาทางวิ่งหนีแต่บังเอิญมันจะโกรธทันยั้งมันเข้าไว้ไม่ยอมให้มันเข้ามายุ่งในใจ อดทนอดกลั้นไม่ยอมหวั่นไหวไปตามอำนาจของกิเลสมีความรักความโลภความโกรธความหลงเป็นต้น ยันมันด้วยอำนาจขันติมันจะเข้าประตูเฉยถ้าไม่เปิดยอมรับมัน นี่เมื่อเราไม่เปิดประตูยอมรับมันมันจะมาได้ยังไงจะเข้าได้เนี่ย มันก็เดินวนมาวนไปวนไปวนมาเข้าไม่ได้มันก็กลับไปเอง นี่ปัญญาต้องใช้ความเฉียบขาด เรียกว่าถ้าเราทรงความอดทนไม่ได้เราตายเสียดีกว่า นี่ปัญญาเป็นปัญญาตัวสุดท้ายบารมียกยอดกันมาแค่นี้ นี่มาด้านสัจจะบารมีความจริงใจ ใช้ปัญญาควบคุมความจริงเข้าไว้เราเลือกไว้แล้วในสิ่งนี้มันเป็นของดีของเลว เลือกเอาความของดีเข้าไว้ทรงแต่ความจริงว่าเราจะค้นคว้าหาแต่ความดีเท่านั้น ทำลายสกายทิคือร่างกายให้พินาศไปตัดเมื่อร่างกายไม่เป็นที่ไม่พอใจของเราความโลภมันก็ไม่มีความโกรธมันก็ไม่มีความหลงมันก็ไม่มี ไอ้ตัวที่หลงใหญ่ก็คือหลงกายว่าเป็นเราเป็นของเรานี่แหละมันก็เลยหลงตัวอื่นต่อไป นี่เราทรงสัจจะเข้าไว้แล้วว่าเราจะจริงคือการทำลายกิเลสทั้งสามประการให้พินาศไปโดยอำนาจของอริยสัจ ตอนนี้มาอธิษฐานบารมีเราตั้งใจไว้โดยเฉพาะว่าเราต้องการพระนิพพาน อย่างอื่นไม่ไปใครจะมายกยอปอปั้นยังไงเราไม่เอา เพราะว่าเราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระจอมไตรพระผู้มีพระภาคเจ้า พระพุทธเจ้าท่านดีกว่าเราเป็นกษัตริย์ แล้วก็มีทรัพย์สมบัติมากมีความมีปัญญาทุกอย่างทุกอื่นสมบูรณ์บริบูรณ์ พระองค์ยังไม่หลงตั้งใจเฉพาะพระนิพพานเป็นอารมณ์แล้วก็ไปจริงๆในเมื่อเราเป็นเป็นพุทธบริษัทชายหญิงของพระพุทธเจ้านี่ ในเมื่อพระองค์ทิ้งอย่างอื่นได้เราก็ทิ้ง เราจะเก็บมันไว้ทำไม เราก็ตั้งใจตรงเฉพาะพระนิพพานใครจะชวนไปทางไหนฉันไม่ยอมไปไปที่เดียวคือพระนิพพานเท่านั้นตั้งใจไว้โดยเฉพาะ ทำอะไรนิดทำอะไรหน่อยเราทำเพื่อพระนิพพาน นี่คนที่มีปัญญาเขาใช้อย่างนี้ปัญญาเป็นบารมีครอบจักรวาลนี่บอกแล้ว แต่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแกบอกว่าจงมีเมตตาเป็นปกติเมตตานี่เป็นตัวยืนสำคัญบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน เลี้ยงทั้งทานเลี้ยงทั้งศีลเลี้ยงทั้งวิปัสสนาญาณ เพราะเมตตาเป็นอาการที่สร้างอารมณ์ใจให้เยือกเย็น ไม่มีกังวลในอย่างอื่นมีจิตคิดอย่างเดียวคือเมตสงเคราะห์รักคนอื่นสงสารคนอื่นเกรงว่าเขาจะมีทุกข์ เราไม่ต้องการยัดเยียดความทุกข์ให้แก่บุคคลอื่นต้องการอย่างเดียวยัดเยียดความสุขให้แก่เขาด้วยอำนาจของเมตตา แล้วก็ใช้ปัญญาเข้ามาพิจารณาว่าการที่เมตตานี่เราไม่ได้ติดในเขาเราสงเคราะห์ให้เขาข้ามฟากคือพ้นจากบ่วงทุกข์ไปได้ชั่วขณะ หรือจะตลอดกาลก็ตามใจนี่มันเป็นเรื่องของเขาเราจะไปผูกพัน ช่วยแล้วเขาปฏิบัติได้หรือไม่ได้นี่มันเรื่องของเขา นี่มันก็ของไม่ยาก ถ้ามีปัญญาเข้ามาพิจารณาและเมตตามันก็ไม่สลายตัวมันทรงตัวมันเต็มมันอิ่มบริบูรณ์ใช้ปัญญาตัวเดียวบรรดาท่านพุทธบริษัท สำหรับอุเบกขาบารมีตัวนี้ขั้นสูง อุเบกขานี่แปลว่าความวางเฉยต้องใช้เป็นสังขารุเปกขาญาณ คือวางเฉยในสังขารคือร่างกายมันจะเป็นอะไรก็ช่างหัวมัน โลกทั้งโลกทรัพย์สินทั้งหลายมันจะเป็นอะไรก็ช่างหัวมันร่างกายมันป่วยจะตายมีทุกขเวทนาสาหัส เราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์จะไปแยแสอะไรกับมัน ช่างมันมันอยากป่วยเชิญมันป่วยไปมันอยากตายเชิญมันตายไปตัดตัวนี้ได้มันก็มีความสุข เราเฉยก็ไว้เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าแต่ภาพร่างกายหรือว่าขันธ์ห้านี่มันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเราเราไม่มีในขันธ์ห้าขันธ์ห้าไม่มีในเรา ปัญญาเขาใช้อย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท เรียกว่าถ้าเราใช้กันให้ถูกเสียอย่างเดียวมันก็ไม่มีอะไรที่มันจะไม่ถูก เมื่อใช้ถูกแล้วมันก็มีความสุขความสุขมันมีตรงไหนอันนี้จะอธิบายให้ฟัง ตัวอย่างเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ ในขณะนั้นองค์สมเด็จพระบรมครู พระองค์ทรงทราบชัด ว่าสาวกขององค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์มีนามว่าพระอัสสชิซึ่งเป็นอรหันต์สมัยแรกสุด กำลังป่วยไข้ไม่สบาย ในเวลาเดียวกันนั้นเององค์สมเด็จพระจอมไตรประทับอยู่มีพระเข้ามากราบทูล ว่าพระอัสสชิเวลานี้ป่วยหนักมีทุกขเวทนามาก พระอัสสชิขอร้องให้องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคไปแสดงไปโปรด พระพุทธเจ้าก็ไปเวลาที่พระพุทธเจ้าเสด็จถึงแล้วพระอัสสชิกราบทูลถามพระองค์สมเด็จพระจอมไตร ว่าความดีที่ข้าพระพุทธเจ้ามีแล้วนี้พระคุณเจ้าข้า เข้าใจว่าจะสิ้นความดีเสียแล้ว องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วถามว่ามันเป็นยังไงอัสสชิ พระอัสสชิก็ทูลตอบว่าเวลานี้ทุกขเวทนามันครอบงำข้าพระพุทธเจ้าจัด องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์จึงได้ถามว่าอัสสชิเธอระงับกายสังขารไม่อยู่หรือ ท่านพระอัสสชิก็ตอบว่าไม่อยู่พระเจ้าค่ะ สมเด็จพระบรมศาสดาจึงได้ตรัสถามว่าอัสสชิ เธอเห็นว่าขันธ์ห้าคือว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นของเธอหรือ พระอัสสชิก็กราบทูลว่าไม่ใช่พระเจ้าค่ะ หรือหรือว่าเธอเห็นว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารทั้งวิญญาณมันเป็นเธอ พระอัสสชิก็ตอบทูลตอบว่าไม่ใช่พระเจ้าค่ะเมื่อองค์สมเด็จพระบรมศาสดาจึงได้ตรัสว่าอัสสชิ ที่เธอป่วยในคราวนี้ความจริงก่อนที่พระพุทธเจ้าจะตรัสพระอัสสชิก็กราบทูลว่าความดีที่ข้าพระพุทธเจ้ามีไว้คงจะสลายตัวเสียแล้ว องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงได้ทรงตรัสถามแบบนั้น เมื่อพระอัสสชิตรัส ทูลถามทูลตอบองค์สมเด็จพระวิชิตมารแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงได้มีพระพุทธฎีกา ตรัสว่าอัสสชิ ความดีของเธอยังไม่สิ้นไป ความดีของเธอยังทรงอยู่ เธอยังรักษาความดีไว้ได้เป็นปกติ ความดีใดๆที่เธอเธอเคยได้จากคำสอนของตถาคตไว้สิ่งนั้นยังครบถ้วนบริบูรณ์ เพราะเธอยังมองว่ายังมีความเห็นว่าอัตภาพร่างกายคือขันธ์ห้าได้แก่รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ มันไม่ใช่เธอไม่ใช่ของเธอเธอยังไม่มีขันธ์ห้าขันธ์ห้าไม่มีในเธอ ฉะนั้นความดีข้อนี้ยังปรากฏนี่ละบรรดาท่านพุทธบริษัท ตัวนี้เขาเรียกว่าสังขารุเปกขาญาณ คือมีญาณเป็นเครื่องวางเฉยในสังขารคือขันธ์ห้าได้แก่ร่างกาย ที่เราเรียกกันว่าอุเบกขาบารมี ถ้าเราทรงได้เพียงนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายขึ้นชื่อว่าความดีของท่านทั้งหลายจะไม่หมดไปทั้งนี้เพราะอะไร ก็เพราะว่าท่านทั้งหลายยังทรงความดีตามที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนไว้ เป็นอันว่าท่านทั้งหลายมีปัญญาครบถ้วนเต็มครบถ้วนบริบูรณ์คือว่ามีปัญญาเต็มมีบารมีในด้านนี้เต็ม ถ้าปัญญาบารมีเต็มถ้าบารมีเดียวบรรดาท่านพุทธบริษัทบารมีอื่นก็เต็มไปด้วยช่วยให้เราทั้งหลายพ้นจากความทุกข์ มีแต่ความสุขกล่าวคือเข้าถึงอรหัตผล เป็นพระอริยบุคคลในพระพุทธศาสนา ที่เรียกกันว่าเข้าถึงพระนิพพานเอาละบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน สำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงทราบว่าบารมีสิบประการที่องค์สมเด็จพระทศพลกล่าวมาแล้วชั้นใดอาตมาพูดจบแล้วในด้านปัญญาบารมี ก็ขอยุติเรื่องบารมีไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่บรรดาท่านพุทธบริษัทผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี